ไปดูบรรยากาศข้างนอกกันค่ะเรามาถึงมืดไปหน่อยเพราะว่าวันนี้ ไปโรงพยาบาลมาพาน้องไปหาหมอใช่ไหมคะก็เลยมาที่นี่ดูสิเนี่ยค่ะ พาน้องไปหาหมอ
ขอตังค์ เพราะว่าน้องเขาจะเลิกงานแล้วค่ะ
นี่ค่ะ จะบอกว่าใหญ่โตหัวไม่เคยเจอแพที่สวยแล้วใหม่แล้วใหญ่แล้วเจ้าของใจดีมากนะคะอยากจะบอกว่าทุกคนถ้ามาสังขะตรงสะพานมอญใส่บาตรไม่มาพักที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงนะคะมาดูบรรยากาศตอนคืนเลยค่ะ
ชุดมอญใส่บาตรนะใส่แค่ตอนเช้า
แม่ลง ระวัง
ดู
นี่นะคะ
เขาใส่กันทั้งสะพานเลยนะ เอาอะไรใส่อะไร
มีเรือกระโดดลงน้ำสวยมาก
XL
ดู นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
แพชลทานสังขบุรีมีเบอร์โทรติดต่อได้ด้วยนะคะ ดู
นี่นะคะ แพชลทานสังขละบุรีเบอร์อะไรคะแม่แม่คะ เบอร์อะไรคะแม่
เบอร์ 0843605001 นะคะแล้วก็ 0812565532 นะคะ โทรมาจองกันได้เลยแล้วเขามีเพจด้วยนะของแพชลทานแต่ว่าตอนเช้าอ่ะเราจะให้ดูนี่คือบรรยากาศตอนคืนเรามาถึงดึกเพราะว่าพายตัวแสบไปหาหมอมาไงคะมาหาหมอก็เลยต้องมาหาหมอที่ต้นสังกัดที่สังขะก็เลยแวะมาที่นี่แต่ว่าที่นี่เมตตาเราที่สำคัญทำไมถึงต้องแบบ ให้บอกที่นี่ น้องมาเจ้าของใจดีมากไม่คิดเงิน ให้พักฟรีค่ะ เราก็ไม่รู้จะตอบแทนนี้ก็อยากให้เพื่อนๆนะถ้าอยาก คือเขาอยากร่วมบุญอยากให้เรานอนสบายอยากนอน ดีๆตอนเช้าไปตักบาตรไปใส่ชุดคือน้องเป็นคนมอญ น้องกอย่าเป็นคนมอญนะคะมาพอดีมาที่ต้นสังกัดก็เลยต้อง เลยพักเพราะเรากลับมันไกลมากอะไปกลับเพชรก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็เลยพอดีเจ้าของแพที่บอกว่าอยากให้พักที่นี่แล้วก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เขาเมตตาเรามากเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราต้องเจอกันว่าใส่ชุดมอญแล้วจะเป็นยังไง นี่ถ้าไม่มีตัวเล็กก็จะนั่งนะคะแต่กลัวหงายท้องทั้งแม่ทั้งลูก
ระวังค่ะแม่
ไม่ดีกว่า
มุมนี้ดีมากเลยแม่
อะไรที่มันเสี่ยงและอันตราย
แบบ
ไม่ดีกว่าเนาะ แต่ว่าคุณดูเด็กนี่มีแพชลทานตอนเช้าดิฉันคิดว่าต้องสวยมากๆตอนเช้าเราเจอกันอีกทีว่าที่นี่จะสวยและสุดยอดขนาดไหนอยากจะบอกทุกคนว่าเนี่ยถ้าถ่ายออกมาอย่างนี้เห็นว่านี่มากันเรามากันทั้งหมด18คนน่ะ มาพักกันที่นี่ โดยที่ กินบรรยากาศแบบสุดยอดมากมีเรือคายักที่พายได้เดี๋ยวกระโดดลงน้ำได้แต่ว่าทุกคนที่จะกระโดดลงน้ำต้องใส่เสื้อชูชีพนี่ค่ะหนึ่งในนั้นคืออาจารย์ยงของเรานะคะพี่เขาเป็นอาจารย์พละศึกษาซึ่งมาอยู่เป็นจิตอาสาที่บ้านหมอปลานะคะตอนนี้ก็ทุกคนเนี่ยคือขออย่างเดียวว่าถ้าลงอ่ะที่นี่ไม่ว่าอะไรแต่ว่าคุณต้องตามกฎกติกานิดนึงขอให้ใส่เสื้อชูชีพเพราะว่าที่เนี่ยลึกถึง3
ไปแล้วค่ะ
เมตรอย่างน้อยปลอดภัยไว้ก่อนเจ้าของแพเขาจะได้สบายใจนะคะอย่างบอกเพื่อนๆว่า ทำไมถึงต้องพูดถึงแพชลทาน เพราะเขามีเมตตากับเรามาก อยู่ๆก็บอกพี่ พี่เดินทางกันมาเหนื่อยแล้วหนูอยากช่วย support เพราะเห็นพี่มาหาหมอไกลถึงนี่ พักที่นี่เถอะค่ะ ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นทั้งแม่ทั้งแฟนเขาบอกว่า อยากให้พี่มาพัก ที่ดีๆ และบรรยากาศดีๆ และพี่อยากพาน้องมาเกิดที่นี่ แล้วก็มาเก็บบรรยากาศดีที่เกี่ยวกับน้องน้องไม่เคยได้รู้เรื่องจากคนนี้พรุ่งนี้น้องใส่ชุดมอญละใส่บาตรตอนเช้าเรามาดูตอนเช้าว่าน้องใส่บาตรยังไง เหนื่อยกันเราตอนเช้า อุดหนุนแพชลทานสังขบุรี มาสะพานมอญต้องมาพักที่นี่นะคะสะพานมอญที่นี่จะเห็นเลย พรุ่งนี้จะดูตอนเช้าจะสวยกว่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่เมตตาอย่าว่ากันนะ เขาดีกับเราจริง ๆ ค่ะ เราถึงต้องพูดถึง มาถึงแพชลทานที่สังขบุรีแล้วนะคะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่ มีเสื้อชูชีพว้าว นี่ค่ะ ว้าวห้องพักกูใหญ่มากได้ลูกจะไออะไรลูก ดูห้องเลขเรานะ นี่ ห้อง 202ชลทานสังขบุรีนี่ เข้ามาที่พักก่อนเลยนะคะ ว้าว อย่างรกเลย เตียงกว้างมากเลยค่ะ ขอบอก เตียง6 ฟุต2เตียงมีที่นอนเสริมให้อยู่ข้างล่างเลยนะคะ ดีมากเลยหนูชอบไหมชอบลุย ถ้าชอบลุยเลยลูกอ่ะชอบลุยเดี๋ยวน้องได้อาบน้ำนะลูก โอ้โหอากาศดีมากข้างนอกยิ่งดีเลยค่ะ เจ้าของใจดีแล้วสวยมากด้วยนะคะ ขอบอก น้องชอบไหมลูก ชอบลุย ลุยเลย ราคาไม่แพงจับต้องได้และที่สำคัญคือที่นี่อาหารเช้าเขาบอกอร่อยมากเลยจะมาตอนเช้าเดี๋ยวเรามาเสริมถึงว่าจะมีอะไรบ้างเลยได้ใส่ชุดของคนพื้นเมืองที่ต้องพูดว่าชุดของคน
มอนค่ะ
มอญใช่ไหมคะใส่บาตรตักเช้าใส่บาตรตอนเช้า
ค่ะ ตอนเช้า
6 โมงเช้าถึง7 โมงเลยจะข้ามไปฝั่งที่สะพานมอญที่บนสะพานมอญนี่ค่ะเจ้าตัวเล็กใส่ชุดมอญโดยที่แพ ที่ชลทานแพมีชุดให้ใส่ด้วยนะคะ มีชุดแล้วพาไปดูวัด จมน้ำวัดจมน้ำที่วัดใต้น้ำประมาณนั้นนะคะที่ว่ามีเรือลำใหญ่มากแต่พรุ่งนี้จะดูว่าที่เนี่ยมีอะไรที่แพชลทาน
หลวงพ่ออุตตมะค่ะ
อย่างนี้เลย ใจดีสวยห้องใหญ่แล้วมีห้องใหญ่ติดกันแล้วมีแบบกระโดดน้ำได้มีเรือคายักพายได้ เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ลูกสาวถอยมาน้องชอบไหมลูกห้องใหญ่มากอะ แล้วมานอนตรงสะพานมอญพรุ่งนี้ได้ดูบรรยากาศตอนเช้าตอนไปเปลี่ยนเป็นชุดไทย ชุดมอญชุดที่นี่นะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปอยากให้ทุกคนตามมาดูนะคะเนี้ย เจ้าของน่ารัก แล้วแพเขามีพื้นที่เยอะมาก แล้วมีหลายแพแพชลทานสุดยอดเลยค่ะ ไม่มาที่พักที่นี่ถือว่า
มาไม่ถึง
ไม่ถึง